ความเป็นเพื่อนไม่ปฏิเสธนะครับ เรารู้จักกันมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปีเนาะผมเป็น ตั้งแต่รองสหพันธ์นิสิตนักศึกษาปี สองห้าสี่สาม แล้วเราก็คบค้าสมาคมมันโดยตลอดในฐานะมิตรสหาย แล้วก็ร่วม ตั้งพรรคด้วยกันตั้งแต่อนาคตใหม่ นะครับ ดังนั้นความคิดของเราปกติก็คุยตลอดเวลาเนาะในฐานะเพื่อนแลกเปลี่ยนนะครับ แม้ว่าวันนี้จะอยู่คนละองค์กรแน่นอนครับ เราก็ต้องมีเจอบ้างในฐานะเพื่อนนะครับ ก็คุยกัน แต่ผมคิดว่าเราเข้าใจกันดีนะครับ ว่าการบริหารงานแต่ละองค์กรเนี่ยมันจะมี มีผู้บริหารแต่ละองค์กรเนาะมีโครงสร้างการทำงานของมัน ความคิดเห็นต่างๆ อาจจะผ่านหูผมเข้ามาอาจจะถูกนำเสนอบ้าง ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่กรรมการบริหารทีนี้ผมคิดว่าเราทำงานด้วยความเข้าใจกันอย่างดีนะครับ ในส่วนของการดีลลับต่างๆ ผมมั่นใจนะครับ เพื่อนเราทุกคนไม่ว่าคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตร หรือคุณชัยธวัฒน์ในอนาคตนะครับ ในการพูดคุยกับคนอื่น ไม่ใช่เรื่องมีปัญหาอะไร นะครับ ในการรับฟังว่าคนนั้นคิดเห็นอย่างนี้นะ คนนี้คิดเห็นอย่างนั้นนะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับไอ้นี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรในในในความคิดของผมนะครับ ปัญหาอยู่ที่คณะกรรมการบริหารที่บริหารณเวลานั้นตัดสินใจอย่างไรจากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ อันนี้คือ นี่คือหลักการสำคัญนะครับ และผมยืนยันว่า เรายืนบนหลักการนี้ตลอดตั้งแต่ก้าวไกลนะครับ
เดี๋ยวขอขอ เดี๋ยวขอขอ ขอเนี่ยเดี๋ยวบริหารคิวนิดนึงครับเดี๋ยวใครมีคำถามบ้างนะครับเดี๋ยวเขาจะได้จะได้เท่าๆกัน เดี๋ยวทางทางนี้แล้วก็มาคุณยามแล้วก็ทางนี้นะครับ อ่าพี่ใหม่เดี๋ยวพี่เทนกันต่อ
เอ่อ เอ่อช่วยตอบได้ค่ะก็จริงๆไม่ไม่ได้มีอยู่ในสมการความคิดเรื่องนั้นเลยค่ะทางเรานี่ก็มุ่งหน้าโฟกัสไปที่ การเลือกตั้งในครั้งต่อไปนะคะแล้วดิฉันเองเนี่ยมีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องทำงานลงลึกในเรื่องของนโยบายต้องพัฒนานโยบายต่อนะคะต้องทำงานหลังบ้านเพื่อที่จะสร้างมาตรฐานสำหรับพรรคประชาชนทั้งสสของพรรคประชาชนให้สามารถสืบต่อมาตรฐานเดิมของที่สสตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่พรรคก้าวไกลเคยได้รักษาไว้มาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดิฉันเต็มใจที่จะรับนะคะแล้วก็ ก็เลยคิดว่า ควรจะอยู่ในฐานะที่จะเป็น มือไม้ที่จะ support หัวหน้าพรรคคนต่อไปค่ะไม่ได้มีคุยกันเรื่องที่จะต้องไปปะทะหรือว่าหลีกเลี่ยงการปะทะกับใครแต่อย่างใดค่ะ
มีคุณคุณยามแล้วก็คุณยามแล้วก็ทางแมทยาม
ขอถามไปที่หัวหน้าพรร อีกรอบนึงนะคะ ที่ที่แสดงความตั้งใจว่าพร้อมจะพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็คาดหวังที่จะเป็นแคนดิเดตนายกด้วย มั่นใจว่าจะสามารถชนะการเลือกตั้งนะคะเป็นรัฐบาลได้ไหมคะ
ครับขอบคุณพี่แอมนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันพวกเราได้การ support นะครับได้การสนับสนุนจากประชาชนนะครับจนนำมาสู่การที่เราชนะการเลือกตั้งนะครับครั้งล่าสุดเนี่ย ผมคิดว่าประชาชนโหวตเราเลือกเราไม่ได้ยึดโยงกับตัวบุคคล นะครับแน่นอนที่สุดว่าตัวแกนนำก็มีส่วนสำคัญ นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนพร้อมจะ support เราต่อนะครับสนับสนุนเราต่อเนี่ยในเรื่องของการที่พวกเราต้องการเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆที่เราเสนอไม่ว่าจะเป็นการทลายทุนผูกขาดนะครับการปฏิรูประบบการเมืองนะครับการกระจายอำนาจต่างๆดังนั้นถ้าถามตัวผมนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าเป็นตัวผมหรือเป็นใครก็จะสามารถที่จะผลักดันนำพาพรรคนะครับให้ชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าได้และเรามีโจทย์ใหญ่มากที่เรามีเป้าหมายที่อยากจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนะครับแน่นอนที่สุดพอไม้ต่อถูกส่งมายังผมเนี่ยสิ่งที่ผมจำเป็นต้องทำนะครับก็คือการพยายามพัฒนาขีดความสามารถตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นพร้อมที่จะรับการไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในอนาคตและแน่นอนที่สุดครับผมคิดว่าถ้าถึงวันนั้นมี choice ที่ดีกว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับคนที่จะลงมาเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบผมเองก็พร้อมจะหลีกทางให้คนที่เหมาะสมกว่าครับ
นิดนึงค่ะที่เป็นพรรคที่สามของพวกคุณในรอบหกปี มั่นใจแค่ไหนว่าพรรคประชาชนนะคะจะมีอายุยืนไม่อายุสั้น
ผมคิดว่าอายุสั้นหรือยืนก็ไม่ได้อยู่ที่เราที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสั้นหรือยืนเนี่ยอยู่ที่กลุ่มขั้วอำนาจเก่านะครับหรือกลุ่มคนที่ไม่ได้ถูกรับเลือกมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทุบทำลายเรานะครับในขณะเดียวกันเราเองจะไปเอาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมากดทับนะครับมาปิดปากตัวเองไม่ให้เราเดินหน้าต่อก็ไม่ได้ นะครับถ้าเราทำแบบนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนเราโดยตลอดมาเขาก็อาจจะขาดความศรัทธาในตัวเราก็ได้เพราะนั้นผมคิดว่าเราก็ยังยืนยันเราจะเดินหน้าทุกอย่างต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่ประมาทนะครับทำทุกอย่างด้วยความสุขุมรอบคอบแต่ส่วนที่ว่าจะยืนไม่อายุยืนไม่ยืนเนี่ยก็อยู่ที่ พวกเขาด้วยนะครับที่เราเองก็กำหนดไม่ได้แล้วก็อยู่ที่การสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ
The outside world understands that the Move Forward Party was disbanded for campaigning to amend the lese majesté law. Do you continue to plan to uh, suggest amending Section one one two? Are you worried about that?
Yes, so I think the question is on the um, section one one two. So I think, um, of course, we have seen the verdict, uh, both the January verdict and the verdict uh, a couple of days ago. I think what we saw as problems related to the law, we still, still see them as problems now. And whenever there is a problem for a political party, we need to find a solution uh, that is a consensus of all the Thai people. Now, of course, it's undeniable that factually speaking, uh, the verdict has restricted the solution space or the space for finding that solution. But it is not It has not gone completely. There is still room to talk about the issue of amending Article one one two that is still within the bounds of the Constitutional Court verdict, whether it's a conversation about reducing penalties, whether it's a conversation about restricting the right on who will have the right to file a complaints process. So I think those are conversations that are still possible within the solution space. And these are things that we can use Parliament as a mechanic to find a solution that is a consensus for all sides and all Thai people.
Can you guarantee that people who voted for that as their, uh, you know, issue, that that's something that you'll continue to advocate for?
I can guarantee that what we saw as problems related to the law, we still see as problems now. And we are aware that the verdict has restricted the space, uh, for that solution, but I have to insist that the verdict did not say that it's not possible to amend one one two at all. So there is still, even though it's narrowed, there is still, um, a solution space where we can find, um, I think, uh, uh, a way forward, uh, on this issue. But I think the best, uh, way to handle this issue, given the differences of opinion that exist both between political parties and, uh, the Thai society as a whole, is to use Parliament as a mechanic. And I think that question, for me personally, I think should be posed to not just, uh, the ex-Move Forward Party and now the People's Party, but to all parties who had um, mentioned on the campaign debates, um, along the way that they see problems in some way related to this law, whether it's the actual content of the law or the enforcement of it. So we have, we were not alone in discussing the problems related to this issue, and I think that's the right question to ask, and I think it's a question that should be asked to all parties.
การการตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคแค่ห้าคนมันแสดงออกถึงการที่พรรคหวั่นกับการเรื่องของการยุบพรรคในอนาคตและยังเก็บตัวแกนนำเอาไว้เพื่อยังให้ทำงานต่อในรุ่นต่อไปด้วยป่ะครับ